สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมคะในทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นสิ่งที่ตามมาก็คือจำนวนหนี้ด้อยคุณภาพที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่เกิดวิกฤตขึ้น เช่นเดียวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ผู้บริหารของบริษัท CHAYO กรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นผู้ที่ซื้อหนี้มาบริหารจัดการ แล้วก็เร่งรัดการติดตามหนี้ ก็มีการคาดการณ์นะคะในช่วงของ 2-3 ปีจากนี้ไปจะมีหนี้เกิดขึ้นถึง 5 แสนล้านบาทค่ะ และจุดนี้เองนะคะทำให้บริษัท CHAYO กรุ๊ปนะคะได้มีการใช้กลยุทธ์ด้วยการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน เพื่อที่จะระดมทุนขยายฐานทุนในการซื้อหนี้มาบริหารจัดการ และด้วยกลยุทธ์นี้นะคะบริหารเชื่อว่าในอีก 3 ปีข้างหน้าค่ะ การเติบโตเขาจะมีถึง 1 เท่าตัวค่ะ
คือ CHAYO เดิมที่มีงบประมาณพันล้านในการซื้อ แล้วเรามี CHAYO JV เข้ามาใหม่ ก็เข้ามาอีกปีนี้900 กว่าล้าน อาจจะใส่ไปถึงพันก็ได้นะฮะสมมติเดิมเนี่ยเรากำไรอยู่แล้ว เราทำอยู่ที่สัก 30% ปีนี้ก็ยัง 30% อยู่ แต่ว่า 30% จากการลงทุนพันกับ 30% จากการลงทุน 2,000 เนี่ยมันจะทำให้ synergy ทำให้กำลังการเติบโตเนี่ยมันพุ่งขึ้น performance มันจะพุ่งขึ้นไป กำไรมันก็จะตามขึ้นไปเองนะ S curve ใหม่เนี่ยเราไม่ได้หยุดนิ่ง ก็โมเดลธุรกิจของ CHAYO ก็จะเก่งเรื่องซื้อหนี้แล้วก็เรื่องตามหนี้ ธุรกิจของ CHAYO ก็มี 1 รับจ้างตามหนี้ 2 ซื้อหนี้เสียมาบริหาร 3 เราปล่อยสินเชื่อ แล้วก็ 4 เราทำออนไลน์ โมเดลของเราก็คือว่าเราจะ ทำตัวให้เก่งด้านการบริหารจัดการหนี้แล้วก็ช่วยปลดภาระหนี้ให้กับลูกค้า พอเราเก่งด้านบริหารหนี้จัดการหนี้แล้วธุรกิจที่เราทำต่อเนื่องไปได้เกี่ยวกับหนี้อย่างเงี้ยเช่นปล่อยสินเชื่อขายของออนไลน์ก็จะเป็นโมเดลที่เราสามารถทำต่อเนื่องได้แต่วิธีลงทุนเนี่ยถ้า 100% เนี่ยเราจะบอกกรรมการไว้ว่าเราจะลงทุนแบบไม่มีหลักประกันประมาณ 30% แล้วก็มีหลักประกันประมาณ 70% มีเงินพันล้านเนี่ยเราก็จะซื้อแบบไม่มีหลักประกันสัก300 ล้าน700 ล้านเราก็ซื้อแบบมีหลักประกันนี่ก็คือ คือวิธีการลงทุนแล้วก็ความสามารถก็คือเราซื้อได้ทั้ง2แบบนะครับแล้วก็ ทั้ง2แบบเนี่ยบริหารจัดการคล้ายคลึงกันก็คือต้องมีการโอนสิทธิ์สวมสิทธิ์ความสำคัญเราต้องบริหารลูกค้าให้ได้บริหารจิตวิทยาลูกค้าให้ได้บริหารข้อกฎหมายให้ดีแล้วก็ทำอย่างไรให้เข้ากับ กฎแบงก์ชาติหรือว่ากฎหมายใหม่ๆที่จะออกมาอย่างเงี้ยครับ ถ้า CHAYO เก่งสุดเนี่ย CHAYO จะเก่งเรื่อง credit card นะครับกับ personal loan แล้วก็ในพอร์ตของ CHAYO เนี่ย 60% CHAYO มีพอร์ตทั้งหมดประมาณอยู่สักเกือบ 400,000 ราย 400,000 รายได้ฮะใน 400,000 รายเนี่ยพอร์ต credit card อยู่สักประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์สมัยก่อน 60-70 เลยตอนนี้อยู่สักประมาณ 55% แล้วก็อีกสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นพวก car loan แล้วก็ personal loan ก็ 20% เพราะฉะนั้น รวมๆแล้วเนี่ยก็อื่นๆก็จะมีสัก 5% นะฮะ50บวก20บวก20บวกอื่นๆสัก10นะครับก็จะเป็น 400,000 คน 400,000 รายนี่ที่เรามีอยู่ ครับขอบคุณนะคือ CHAYO เดิมที่มีงบประมาณพันล้าน
ค่ะ
ในการซื้อแล้วเรามี CHAYO JV เข้ามาใหม่ก็เข้ามาอีกปีนี้900กว่าล้านอาจจะใส่ไปถึงพันก็ได้นะฮะสมมติเดิมเนี่ยเรากำไรอยู่แล้ว เราทำอยู่ที่สัก 30% ปีนี้ก็ยัง 30% อยู่แต่ว่า 30% จากการลงทุนพันกับ 30% จากการลงทุน 2,000 เนี่ยมันจะทำให้ synergy ทำให้กำลังการเติบโตเนี่ยมันพุ่งขึ้น ก็พูดตรงๆไม่ได้ว่ามันจะกำไรเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า performance มันจะพุ่งขึ้นไป กำไรมันก็จะตามขึ้นไปเองนะ S curve ใหม่เนี่ยเราไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับทุกคนพร้อมใส่ทุนเพราะว่าสิ่งที่ผมเรียนเชิญท่านมาร่วมกับเราเนี่ยท่านมีความสามารถทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น JWD Com7 Pre-built โรงเรียนมหาลัยศรีปทุม
สหพัฒน์
สหพัฒน์นะฮะแล้วก็มีอีก 2-3 บริษัทอย่างเงี้ยแล้วก็มี CEO ของ JLL
ค่ะ
มาจอยกับเราด้วยเพราะฉะนั้นทุกท่านเก่งแล้วก็มีตังค์
ค่ะ
ถ้าเราจะต้องใส่ทุนเพิ่มหรือว่าหุ้นทำออกหุ้นกู้เพิ่มเนี่ย CHAYO JV เนี่ยมีความพร้อม CHAYO เองเนี่ย ความพร้อมก็แข็งแกร่งอยู่แล้วเพราะเราสามารถ ออกหุ้นกู้ได้อยู่แล้วแล้วตอนนี้ DE ของ CHAYO เองเนี่ย ประมาณ 0.7 ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยว แล้วเรามี warrant เข้ามาอีก warrant เข้ามาก็แปลว่าทุนเพิ่มพอทุนเพิ่มปั๊บความสามารถในการกู้ก็จะเพิ่มขึ้น การกู้ เราเอาไปใช้ในการซื้อ หนี้เสียพอซื้อหนี้เสียมาเราลงทุน100นึงเรากำไร30ถ้าเรากู้1,000เราก็จะกำไร300แต่นั่นภายใน5ปีนะฮะถ้าเราทำแบบมีหลักประกันแล้วทำ3ปีเนี่ยก็แปลว่า ปีนึงก็ใส่ปีละ100 100 100เลยงั้นคำว่า new S curve ใหม่เนี่ยมันจะทั้ง2ตัวตัวหนึ่ง CHAYO ก็เพิ่มความสามารถในการซื้อหนี้เพิ่มกับ CHAYO JV ที่ เราหาพันธมิตรใหม่เข้ามาอีก900หรือ1,000 ล้านปีนี้เนี่ย สองตัวเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้ S curve ใหม่มันโตขึ้นมันจะโตขึ้นตั้งแต่ปี64 65 66แล้วมันก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับที่สำหรับตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะมี CHAYO แคปิตอลด้วยซึ่งเราปล่อยสินเชื่อเนี่ย ครับ CHAYO JV เนี่ยเราถึง 55% นะครับถ้าเราซื้อภายใน
ค่ะ
Q3 ทันเนี่ยมันก็จะเริ่ม book ตั้งแต่ Q4 เล็กๆน้อยๆ นะครับแล้วก็ คือตอนนี้ก็พยายามทำให้ได้ในของ CHAYO JV นะครับแต่ไม่แน่ใจว่า TOR ที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะทันไหมสมมุติถ้าทันปั๊บก็จะ book เล่นใน Q4 เลยแต่ถ้าไม่ทัน Q4 สมมุติซื้อต้น Q4 คือตุลา มันก็ยังทันใน Q4 อยู่ดีเพราะฉะนั้น Q4 เนี่ยจะเห็นอะไรของ CHAYO JV บางส่วนนะครับ เช่น12เดือนเข้ามา3เดือนก็ได้3เดือนเข้ามา2เดือนก็ได้2เดือนขยายเพื่อโตแตกเพื่อโต อันนี้ทำเพื่อโตโดยเฉพาะเลยคือ
ค่ะ
หนี้ออกมาเยอะ งั้นเราเห็นว่าโอ้หนี้ออกมาเยอะทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้เมื่ออีกสัก2ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็มองว่าแล้วมันจะได้อะไรแต่เราเห็นแล้วว่าหนี้เนี่ยออกมาเยอะแน่นอน
ค่ะ อะฮะ อืม
งั้น ต้องชมคุณกิติผมก็บอกคุณกิติไปหาวิธีให้ผมหน่อยว่าผมอยากขยายอย่างเงี้ยทำยังไง มันก็ติดเรื่อง ออกหุ้นกู้
ค่ะ
ได้เต็มเพดานเพิ่มทุนก็เกรงใจผู้ถือหุ้น
อ๋อ
ก็เลยมาใช้วิธีว่า CHAYO JV ชวนเพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อนเนี่ยชอบเพราะว่าเขาเนี่ยอยากลงทุนธุรกิจนี้อยู่แล้วเขาก็ไม่อยากเปิดใหม่ถ้าเปิดใหม่เขาก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะเป็นยังไงทำได้ไหมและจะทำได้เมื่อไหร่
ไม่ได้เชี่ยวชาญพอ
ใช่ฮะก็เลยบอกโอเคมาทำกับ พี่อันนี่แหละเขาก็ยังรู้เรื่องตรงนี้อยู่แล้วเขาไว้ใจได้
ค่ะ
นะเขาก็เลยใส่เงินเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ
แล้วพอสมมุตินะฮะว่าถ้าเผื่อมีธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็พร้อมจะซื้อ NPL ของเราต่อจากเราไปในทันทีเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องถือครอง NPL แล้วกลับมาเป็น NPA แล้วก็ไม่ต้องถือครองนานเพราะว่า JWD Com7 P-Build ต้องการที่ดินเพื่อพัฒนาอยู่แล้ว Com7 นี่เขาต้องการพื้นที่ขยาย ในการขายของเขาอยู่แล้วอันที่1นะฮะอันที่2 Com7 เนี่ยเขามี Next Capital เขามีการปล่อยสินเชื่อเรื่องมอเตอร์ไซค์ <coughs> แต่ว่า Personal Loan กับพวก IT ของเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเลย เราก็บอกพี่งั้นเดี๋ยวพี่ปล่อยของพี่เบาๆแล้วผมเอามาช่วยไหมเพราะว่าเรามี CHAYO แคปิตอลอยู่ นะ CHAYO แคปิตอลเราก็ปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
แบบมีหลักประกันแล้วก็มีหลักประกันก็ 3.5% ก็เยอะคูณด้วย16ล้านล้านเนี่ยถ้า
อ๋อ
ก็ประมาณ 500,000 กว่า
500,000
550,000 ประมาณนี้ฮะ
ค่ะ500,000กว่าเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะมีความสามารถในการซื้อได้สักเท่าไรคะ
CHAYO เองเนี่ยถ้าซื้อจริงๆก็เอาแบบทั้งมีหลักประกันไม่มีหลักประกันเนี่ย ปีนึงแล้วสัก 12,000 ถึง 15,000 นี่ก็ ก็โอเคแล้วฮะเพราะมีความสามารถ แต่ถ้าเรามีความสามารถในทางการเงินมากกว่านี้เนี่ยเราก็จะดูดซับสภาพคล่องของหนี้ออกมาได้มากกว่านี้อีก
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อันนี้ต่อปีไหมคะ 12,000 10,000ถึง
ต่อปีครับ ต่อปี
12,000ถึง 15,000นี่คือต่อปีที่เราจะทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ เพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราใช้เงินไม่ถึงพันล้านเนี่ยเราซื้อหนี้ได้ตั้ง
ค่ะ
15,000 ล้าน
อืมค่ะ
ครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยองค์ประกอบก็คือหนี้ไม่มีหลักประกันเยอะ
ค่ะ
หนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ย CHAYO ซื้อได้ไม่แพงซื้อได้สัก 3% เอง 4% นะฮะเฉลี่ยแล้ว CHAYO มีพอร์ตประมาณ 5-6 หมื่นล้านเนี่ย CHAYO ใช้เงินไม่ถึง 5% ในการซื้อเลย
อืมค่ะ อันนี้12,000ถึง 15,000นี่รวม CHAYO
JV
JV ได้ไหมคะ
รวมแล้วครับ
เราได้เขาเรียกว่าธุรกิจเราติดเทอร์โบแล้วมี CHAYO JV เข้ามาอีกนะคะ
ครับ
การโตของเราจากนี้ไปจะเป็นยังไงคะ
เอาอีก3ปีข้างหน้าเลยเนี่ยฮะ CHAYO ผมว่า ก็ เอาถ้าปี63เป็นตัวตั้งก็เป็น 100% นะฮะ ในแง่ growth ทุกๆอย่างนะฮะ
อืม
CHAYO หุ้น CHAYO เนี่ยเป็นผมว่าเป็น เรียกเป็นหุ้นนะฮะที่มี growth ดี นะครับแล้วปันผล ผมไม่แน่ใจว่าปันผลดีไหมแต่ว่าเราจ่ายเป็นหุ้นปันผลแล้วปีถึงจ่าย2ครั้ง15ต่อ1 20ต่อ1แถมมี warrant ปีที่แล้วก็มี warrant 1ปีนี้ก็มี warrant 2 warrant 1ปีที่แล้วก็ราคาตัวนี้ก็9บาทกว่า warrant 2ก็5บาทกว่านี่ครับ
อืมค่ะ
แล้ว warrant 1 warrant 2เนี่ย warrant 1ที่เราออกไปเนี่ยนะฮะจะสิ้นสุดปีหน้ากลางปีหน้า ตอนนี้คนใช้สิทธิ์ไปแล้ว 90% ซึ่งได้ผลตอบรับที่ดีมากแล้วก็เกิดจากการที่เราเชิญชวนลูกค้าด้วยว่า ท่านแปลงเถอะแปลงแล้วก็จะถ้า in the money เนี่ยท่านก็จะได้ตังค์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นหุ้นถ้าหุ้นอนาคตเราจ่ายปันผลเป็นหุ้นอีกอย่างเงี้ยท่านก็ยังจะได้อีก ก็ ถ้านิยาม CHAYO เนี่ยนะครับ CHAYO เอาเป็นว่า ธุรกิจของ CHAYO คือ บริหารจัดการหนี้เสียเราซื้อหนี้เสียออกมาจากระบบ แล้วก็เราทำกับสถาบันการเงินความน่าเชื่อถือจะเป็นต้องมีแล้วก็ความรู้เรื่องการบริหารจัดการหนี้เนี่ยจะเป็นต้องดี นะครับแล้วก็ใช้คนใช้เครื่องมือใช้ กระบวนการที่ถูกต้องตาม หลักวิชาและก็ตามกฎหมาย
อือฮึ
สิ่งที่ CHAYO จะโตได้เนี่ยก็คือ1ต้องมีองค์ความรู้2ต้องมี ความสามารถในการวิเคราะห์ หนี้ทั้งมีหลักประกันและมีหลักประกัน3ต้องมีเงินทุนเพียงพอที่จะดำเนินการแล้วก็ดำเนินธุรกิจเพื่อให้ซื้อต่อไปได้เรื่อยๆธุรกิจของ CHAYO ก็คือว่าต้องซื้อซื้อแล้วก็โตซื้อแล้วก็โตซื้อแล้วก็โต ถ้าหยุดซื้อปั๊บความเจริญเติบโตมันก็จะเบาเพราะมันจะได้ไปอีก3ปีเดี๋ยวมันก็จะคลายลงฉะนั้นธุรกิจการเงินเนี่ยเหมือนกับการปล่อยสินเชื่อมันก็ต้องปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆจนคิดว่าถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราจะปล่อยแบบเบาบางลงแล้วก็จะแตกไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยครับ CHAYO ก็ เรื่องของการซื้อหนี้เนี่ยยังเติบโตไปได้อีกมากเพราะว่า CHAYO เพิ่งเข้าตลาดแล้วก็ CHAYO เพิ่งเริ่มซื้อแบบเยอะๆเยอะๆแปลว่าเป็นหลักพันล้านเนี่ย
อือฮึ
เมื่อจะซื้อเป็นหลักหมื่นล้านเนี่ย CHAYO ก็ต้องเตรียม เตรียมอีกสัก2 step นะครับเพราะฉะนั้น นิยามของ CHAYO ก็คือเป็นผู้บริหารหนี้ แบบมีหลักประกันแล้วก็มีหลักประกันอย่างมืออาชีพ
การสร้างการเติบโตนะคะด้วยกลยุทธ์ของการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมาของบริษัท CHAYO กรุ๊ปกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ CHAYO กรุ๊ปกันนะคะวันนี้ค่ะแขกประจำรายการของเรานะคะพร้อมอยู่แล้วค่ะดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตเลยแล้วกันนะคะคุณวิสิตค่ะเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการปรับเรื่องของการทำธุรกิจมีการร่วมมือกับ partner เขาพันธมิตรนะคะในการที่จะซื้อหนี้มาบริหารจัดการนะคะคุณวิสิตมองยังไงคะสำหรับในโมเดลธุรกิจที่ทาง CHAYO กรุ๊ปเขาทำอะค่ะ
การวิเคราะห์ CHAYO เนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องหนึ่งภาพใหญ่นะครับ อันที่สองเนี่ย วิเคราะห์เรื่องเงินลงทุนที่เขาจะใช้นะครับ อันที่สามเนี่ยวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการบันทึกรายได้นะครับ โดยปกติเนี่ย สินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL เนี่ยนะครับจะมีการวิเคราะห์แบบนี้ครับว่าบริษัทเนี่ยอาจจะต้องมีทำการเรื่องเกี่ยวกับ ประเมิน ผลตอบแทนก่อนนะครับ หรือ EIRR เนี่ยนะครับว่าได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเก็บเงินได้จะต้องไปลบด้วยเงินลงทุนนะครับที่ลงทุนไปนะครับหรือเรียกว่า amortization นะครับพอ amortize เสร็จเนี่ยนะครับต้อง amortize จนครบเงินลงทุน จึงสามารถบันทึกเป็นรายได้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทไหนก็ตามเนี่ยที่สามารถที่จะ amortization หมดนะครับบริษัทนั้นก็สามารถบันทึกเป็นรายได้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมว่าการวิเคราะห์กลุ่มเรื่องเกี่ยวกับการบริหารสินทรัพย์เนี่ยอาจจะต้องใช้มาตรฐานบัญชีพิเศษนะครับก็คือว่าปกติมาตรฐานทั่วไปเวลาเก็บเงินได้มีการส่งมอบเนี่ยก็สามารถบันทึกเป็นรายได้ละแต่มาตรฐานของ AMC เนี่ยอาจจะต้องเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินเสร็จจะต้อง amortization จนครบเงินลงทุน จึงสามารถที่จะบันทึกเป็นรายได้ได้นะครับ การประเมินรายได้กับ ประเมินกำไรเนี่ยนะครับประเมินรายได้อาจจะไม่ยากแต่ประเมินกำไรเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับใน consensus เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยหลาย ๆ ค่ายมาให้ประเมินกันนะครับ ปรากฏว่าปีนี้นะครับปี 2021 เนี่ยนะครับตัวกำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับก็หมายถึงว่า ฐานของการคาดการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับปีแล้วเนี่ยกำไรอยู่155ล้านปีนี้นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์อยู่221ล้านซึ่ง285ล้านเลยนะครับปีหน้าคาดการณ์อยู่315นะครับถึงมา427นะครับสิ่งที่แตกต่างกันในแต่ละท่านนักวิเคราะห์คือเรื่องเกี่ยวกับการบันทึกกำไรนะครับอันที่1นะครับอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าผลกำไรที่ทำผ่านบริษัท Joint Venture อย่างที่เรียนนะครับว่าบริษัทบริหารหนี้ NPL ผ่านตัวแม่เองแล้วก็ผ่านตัว Joint Venture ที่เขาถือ 55% นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนั่นคือผลทำไมว่านักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์กำไรเนี่ย มีช่วงที่แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะขอกลับมาที่อาจารย์นิเวศนะคะ อาจารย์ขาอาจารย์มอง
ครับ
CHAYO กรุ๊ปยังไงคะกับในกลยุทธ์ที่เขาทำอยู่เนี่ยค่ะด้วยการตั้ง joint venture ขึ้นมา แล้วก็อาจจะอาศัยในเรื่องของความเชี่ยวชาญนะคะของแต่ละท่านที่แต่ละบริษัทที่มาร่วมในการจัดตั้งบริษัท
เรื่อง joint venture เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากจะโอเคขยายเร็วขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่า ทุนจดทะเบียนเยอะหน่อยอะไรเยอะเยอะหน่อยแล้วก็มีคนมา ร่วมกันอะไรกัน ก็ผมคิดว่า basically model business เหมือนเดิม
ค่ะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ทำเก็บหนี้ ซึ่งธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ถ้าดูตามตัวเลขก็คือว่าโตเร็วโตเร็วมากนะเพราะว่าหนี้มันมีเยอะแล้วก็ หลังๆเนี่ยก็พอคนเริ่มทำสมัยก่อนไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยไอ้นี่คือธุรกิจที่ดี บริษัทสถาบันการเงินใหญ่ๆ เขาก็ขี้เกียจเก็บเพราะว่าพวกนี้มันรายย่อยเล็กๆน้อยๆใช่ไหมถ้าแบงก์บอกจ้างคนมาตามหนี้เนี่ยแบงก์ไม่คุ้มหรอกคือถ้าดูตอนนี้โอ้โห growth น่าประทับใจมากปีนึง 20-30% ใช่ไหมโดยเฉลี่ยนะ
ค่ะ
20-30% ถือเยอะมาก ในภาวะที่ประเทศไทยไม่มี growth
ค่ะ
แทบจะไม่มีใช่ไหมคนเห็น growth 20-30% นี่ลุยเลย นี่ก็เป็นประเด็นไงว่า แต่ว่าคุณจะโตอย่างนี้ไปได้เรื่อยได้ปะ
อาจารย์ขากรณีของ CHAYO กรุ๊ปเนี่ยที่เขาใช้วิธีการ
ครับ
joint venture แล้วก็ร่วมกันกับ3พันธมิตรเนี่ย
ครับ
จะบอกว่ามันเหมือนเป็นการติดเทอร์โบให้เขาเนี่ยได้โตแบบรวดเร็วไหมคะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าจริงๆรายได้กับกำไรเขาเนี่ยมันก็เติบโตมาค่อนข้างเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นแต่ว่าไม่ได้ใหญ่พอแต่ทีนี้พอเขาทำใช้กลยุทธ์นี้อาจารย์มองว่ามันเหมือนเป็นการติดเทอร์โบให้เขาเลยไหมคะ
ครับ ก็จริงๆคือจริงๆถามว่ามันเร็วขึ้นอาจจะเร็วขึ้นเพราะมีคนมาร่วมแล้วก็
ค่ะ
ไซส์มันใหญ่ ใช่ไหมแต่ว่า คือ การตั้งใหม่ๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเขาก็ถือแค่นี้40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาถือ55ใช่ไหมถือ 55
ค่ะ 55%
แต่ว่าอีก40กว่าของคนอื่นใช่ไหม เขาก็อาจจะแบบ บริษัทเราก็ทำได้อยู่แล้ว <laughs> การเติบโต ผมก็ไม่แน่ใจคือบางคนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยร่วมจอยเวนเจอร์ดีกว่ามันจะได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นไปอีกมีคนมาช่วยเสริมทั้งด้านเงินทั้งด้านอะไรต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของการประเมินราคาหุ้นของCHAYOนี่ คุณวิสิตใช้วิธีการประเมินยังไงคะในเมื่อมีอีก 55% ที่เป็นการ joint venture อยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็เติบโตในตัวเองแล้วก็ยังมีส่วนแบ่งรายได้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท joint venture เรื่องของการคำนวณทำยังไงคะคุณวิสิต
อย่างที่เรียนนะครับว่าบริษัทเนี่ยนะครับใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าการเก็บเงินเนี่ยมากกว่าต้นทุนของเขาแล้วนะครับนั่นคือผมว่าทำไมว่ารายได้นะครับปี 2020 เนี่ยขึ้นมาเกือบ 64% นะครับกำไรขึ้นมา 39% นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่านักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจากปี 2020 เนี่ยมาปี 2021 เนี่ยนะครับในปี 2021 เนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์กำไรอยู่มา 221 ล้านถึง 285 ล้านก็คือเติบโตอยู่ระหว่าง 30-40% นะครับปีหน้าก็เติบโตอยู่ระหว่าง 30-40% เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยคือบริษัทเนี่ย ผมดูจากโครงสร้างทางการเงินนะครับโครงสร้างของหนี้ที่เก็บได้เนี่ยก็เป็นบริษัทเติบโตนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของ valuation เรื่องของ price per book เนี่ยนะครับราคามูลค่าต่อบัญชีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ROE เนี่ยนะครับผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ยมี price per book อยู่ 8 เท่านะครับ ROE อยู่แถว 16% นะครับ PE อยู่ 79 เท่านะครับ ถ้าเราใช้ price per book กับ ROE เนี่ยต้องยอมรับว่าคือ ROE เนี่ยอาจจะต่ำไปหน่อยเมื่อเปรียบเทียบ price per book นะครับบ่งบอกว่าธุรกิจ AMC เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ฐานเงินทุนค่อนข้างเยอะนั่นคือเหตุผลว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบริษัทเนี่ยนอกจากโตผ่านตัวเองแล้วเนี่ยนะครับก็โตผ่านเรื่องของ joint venture เนื่องจาก joint venture เนี่ยใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะคือ 1,800 ล้านเงินทุนจดทะเบียนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าสิ่งที่คาดการณ์ยากคือเรื่องของกำไรที่เกิดจาก joint venture ด้วยครับ
อืมค่ะเราคิดว่าเราน่าจะ เริ่มติดตามที่เขาส่งผลกำไรเข้ามาใน CHAYO เนี่ยสักกี่ไตรมาสดีคะคุณวิสิตคะที่เราจะเริ่มให้น้ำหนักแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะที่เราจะเริ่มให้น้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญ
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องของ step แรกเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูนะครับว่า joint venture ซื้อหนี้อะไรมาบริหารนะครับอันที่2เนี่ยนอกจากเรื่องของการบริหารจัดการหนี้แล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยก็มีเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับซึ่งก็คือร่วมกับ
อืม
Humanica ด้วยนะครับเข้าใจว่า ตรง Humanica นี่อาจจะเพิ่งเริ่มนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าปีหน้านักวิเคราะห์ก็มองเรื่องการเติบโตเนี่ยซึ่งมากกว่าปีนี้ครับฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญที่สุดเนี่ยอาจต้องดูเรื่องครึ่งปีหลังนะครับต่อต้นปีหน้าของกลยุทธ์ของCHAYOครับ
อืมค่ะเราให้ หุ้นหุ้นCHAYOนี่เป็นหุ้นเติบโตหรือเปล่าคะคุณวิสิต
ดูจากผลกำไรในอดีตนะครับแล้วก็การคาดการณ์นักวิเคราะห์เนี่ยต้องยอมรับว่าผลกำไรในอดีตเนี่ยปี 2020 เนี่ยกำไรอยู่ประมาณเติบโต 39% นะครับปีหน้านะครับปีนี้กับปีหน้าเนี่ยนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์อยู่กำไรอยู่ 35-40% เติบโตนะครับก็ต้อง
อืมค่ะอาจารย์นิเวศค่ะถ้าจะลงทุนในหุ้นของCHAYOนะคะอาจารย์มีคำแนะนำอะไรสำหรับนักลงทุนบ้างคะ
ธุรกิจเขาใช้ได้นะกำไรดีใช้ได้ มันอาจจะมีการ misprice อะไรบางอย่างนะที่ว่าเขาซื้อได้ราคาถูกๆแล้วก็มาเก็บตามได้มากกว่าปกติ นะ แล้วก็เนื่องจากอย่างที่ว่าเนี่ยคือ เป็นบริษัทแนว growth ก็คล้ายๆกับบริษัท consumer finance อย่างเงี้ยแหละก็ growth ได้เยอะ valuation ก็ดีแต่ว่าบังเอิญไอ้พวก consumer finance เนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบหน่อย กับสถาบันการเงินหลักๆเช่นแบงก์อะไรต่างๆที่มาตรฐาน เพราะฉะนั้นพวกนั้นน่ะอาจจะมีแบบ valuation ก็ ดีกว่าสักเท่าตัว ใช่ไหมสมมุติว่า แบงก์เนี่ย10เท่าเขาอาจจะได้20เท่า ซึ่งก็มาจากไอ้นี่แหละ perception ว่ามันมี growth เยอะ
เอาละค่ะเป็นการวิเคราะห์
นะครับ
Business Model ของCHAYO กรุ๊ปนะคะอาจารย์นิเวศบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะแต่ว่าใช้กลยุทธ์ในการที่พูดง่ายๆคือเป็นการ ติดอาวุธทำให้เขานั้นเติบโตได้เร็วนะคะในการที่จะมีฐานทุนมาซื้อหนี้แล้วก็เข้ามาบริหารจัดการอย่างที่คุณวิสิตบอกนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความท้าทายของนักวิเคราะห์นะคะในการที่จะต้องคอยดูนะคะว่าบริษัทร่วมทุนที่ทางCHAYO กรุ๊ปเนี่ยถืออยู่ 55% เนี่ยจะทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเสียงของนักวิเคราะห์ก็จะมีทั้งที่ให้ valuation ที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ที่ยังคงยึดโยงอยู่กับธุรกิจเดิมของทางCHAYO กรุ๊ปอยู่นะคะในเรื่องของซื้อหนี้มาบริหารจัดการนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะดร.นิเวศแล้วก็ขอบพระคุณดร.วิสิตด้วยค่ะที่มาร่วมวิเคราะห์CHAYO กรุ๊ปกับเราขอบพระคุณนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพบกับรายการ Business Model นะคะได้ทุกวันพุธค่ะ 10:30 น.นะคะ รายการเราก็จะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจนะคะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถเลือกลงทุนกับกิจการคุณภาพได้นะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันพุธหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ